แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. คุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ โอ้ยฮ้อนคือสิเป็นลมนี่ฮ้อนหลายว่าสิไปอาบน้ำอยู่นี่แต่ว่ารีดผ้าบ่ทันแล้วอยู่อุตส่าห์รีดผ้ามันแล้วมันอยู่สามตัว รีดผ้าแล้วเหลืออยู่สามตัว เอาไปดู ทางไหนเนาะอีกอัน เอานี่ออกก่อน ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ กระเป๋ายาไปได้โอ้ยพี่กระเป๋ายา เอ๊ะเมื่อกี้กินยาไปเนาะลืมพี่น้องไง จะกินยาบ่กินยาลืม ไว้หันซะก่อน สวัสดีค่ะว้าว10 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย10 ล้านดวงใจแล้วได้10 ล้านดวงใจแล้ว สิผ่านกันบัดนี้แล้วเนาะ10 ล้านดวงใจแล้ว สัญญาใจ ขอบคุณ20 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง20 ล้านดวงใจ 29 ล้านดวงใจแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ วันขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยประเด็นไปซ่อมโทรศัพท์มา โทรศัพท์ประเด็นเห็นเลี้ยวก็บ่ได้มันน็อก เล่นอันนี้ก็บ่ได้น็อกประเด็นเลยไปเฮ็ดมาใหม่แล้ว ว่าแต่ซื้อมาใหม่ๆแม่ จั่งใดจั่งค่อยน็อกกลับหั้นเนาะ อยู่บ่ยานอันอีกเคียงหนึ่งใช้บ่ได้เลยมันล็อกเคียงสวัสดีค่ะอันหนึ่งเคียงล็อกเคียงแล้วเป็นภาษาอิหยังบุเลยไปนั่นอันเบิ่งแหน่เขาจิ้มซิมออกเขาบ่เอาซิมให้เลยไปเอาซิมมาเขาเลยเฮ็ดใหม่ให้พี่น้องเอ้ยบอกไปเว้าให้เขาฟังตอนเราเอาไปซิมก็อั่นยังอยู่บัดเอามาตั้งแต่โตเคียงบ่เอาซิมมาให้เรานะสวัสดีค่ะ27ล้านดวงใจโอ้ย27ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คืออันเป็นหยังบุญลมบนมาซอยแล้วลมรีดผ้ามันแล้วผ้าดีอยู่2-3ตัวรีดบ่ทันแล้วอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณพันธุ์มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนนี่ก็ไปเบิดเงินไปหลายร้อยอยู่พี่น้องไปเขาเฮ็ดโทรศัพท์ให้มีแต่แนวเสียๆจนบ่ได้โทรหาแม่เลยมื้อนี้จักเป็นจั่งใดบ่ได้โทรหาเลาซ้ำมิดจี่หลีเลยขอบคุณเด้อ19ล้านดวงใจพี่น้องมาตะก้มเบิ่งขออนุญาตรีดผ้าก่อนมื้อนี้